น้องศรีสุวรรณ อากาศริมชายทะเลนี่ปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะ เรานั่งพักก่อนดีไหม
ดีพระเจ้าค่ะ โน่นไง ขอนไม้ใต้ต้นไทร ดูร่มเย็นมาก น่านั่งทีเดียว ไปกันเถอะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นผิดเพลง
เพลงหยังล่ะ
งัดทันงัดนั่นแหม
เฮ้ยเราเดินทางในป่ามาทั้งวันแล้วเนี่ย ได้พักเล่นน้ำบ้างคงสดชื่นดี
แม่นแม่นลมทะเลมาเย็นดี วิตามีแห่งแท้นางเงือกงามงามมาว่ายน้ำเย็นดี วิตามีแห่งตาแท้เนาะเจ้าว่าบ่
เอ๊ะ ใครมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้นั่น ท่าทางดูดีดี เหมือนพระเอกละครเลย
ใส่ไผมานั่งอยู่แถวนี้นึกว่าแต่ผู้สาวทางใดปะมองยังไปเบิ่งกันปะ
พวกท่านเป็นใคร ไปยังไงมายังไง จึงได้มานั่งอยู่แถวนี้
ข้ามีนามว่าพระอภัยมณี ส่วนนี่น้องข้าศรีสุวรรณ พวกเราถูกขับไล่ออกจากเมืองมา
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ ได้ยินแต่คำล่ำลือว่า เพลงปี่ของพระอภัยไม่มีใครเทียบได้
เออแม่นเพลงกระบี่ของพญาศรีสุวรรณโอ้ท่านศรีสุวรรณก็สุดยอดเลยพะยะค่ะ
ถ้าได้ยินได้เห็นคงเป็นบุญตาแก่พวกเราทั้งสามพะยะค่ะ
แม่นแต่ฟังเสียงปี่พระอภัยมณีกับมีนางเงือกงามงาม มาว่ายน้ำเล่นนี่ไปตามีแห้งแท้เนาะ
ถ้ามีจริงอาจมีใครเป็นลมสลบไปก็ได้นะ
นางเงือกนะ ไม่ใช่นางยักษ์ จึงจะได้ตกใจจะเป็นลม อ๋อ หรือจะมีประเภทดีใจจะเป็นลมอยู่แถวนี้
เอาเถอะ จะตกใจหรือดีใจจนเป็นลมก็ช่างเขาเถอะ ท่านสามพรานอยากฟังเพลงปี่ของเราไม่ใช่หรือ เราจะเป่าให้ฟัง
เสด็จพี่จะเป่าให้ฟังจริงๆเหรอพะยะค่ะ
ใช่สิ พี่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเสียงดนตรีของพี่สามารถเล้าโลมน้ำใจคนให้ใจอ่อน นอนหลับ ราวกับตายได้ทีเดียว
ดีเหมือนกันเลยพะยะค่ะ เราจะได้พิสูจน์ให้เห็นดำเห็นแดงไปเลยว่า ระหว่างวิชาอาวุธ เวทมนต์คาถา และดนตรี อะไรดีที่สุด
ศรีสุวรรณ ส่งปี่มาสิ
นี่พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อ ขอโทษพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่เหรอพระเจ้าค่ะ นี่พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ เออ ปี่นะปี่
นี่พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ถูกแล้ว เอาละนะ ฟังนะ เราจะเป่าให้ฟัง